คือปู่ผมอะเป็นคนที่ไม่ชอบทำบุญกับวัดเลย
อืม อือฮึ
คือเขาเรียก
จะทำกับอะไร?
เขาเรียกง่าย ๆ เรียกง่าย ๆ ว่า คืออคติกับพระเลยง่าย
อา
ๆ อืม น่าจะถูกอะ
คือจะแกจะทำไงอะ?
คือทำบุญกะ กะอะไรก็ได้อะบนโลกเนี้ย แต่เขาจะ
ที่ไม่ใช่พระ
แต่ เออ แต่ไม่ใช่พระ
อืม
คือปู่พูดไว้เลยว่า ถ้าอันนี้ มันอาจจะดูแรงไปนะ แต่ว่ามันก็ เขาก็คนโบราณอะ อะไรเงี้ย
มันเป็นความเห็นส่วนตัวของเขา
อ่า
อา
ใช่ ๆ แต่เขาก็เสียไปแล้ว
อืม
ก็คือถ้าจะทำบุญให้พระ
อืม
ไปทำบุญให้ควายให้หมาดีกว่า อะไรเงี้ย
อืม
อ่า
อา
อันนี้คือทัศนคติของเขานะ
ซึ่ง
อืม
ใช่ ๆ คือเขา Anti มาก ๆ เลย
อืม
แสดงว่าเจอเจอแบบที่ไม่ดีมาเยอะไงก็เลยแบบ
ที่ไม่ดีใช่ ๆ
อา
ก็เลยแบบฝังฝังใจอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็เหมือน เหมือนพอพูดคำเนี้ย คือผมอะจะจำได้เลยตั้งแต่เด็ก คำเนี้ย
อืม
แล้วพอเขาเสียไปอะ เขาก็จะมีการทำบุญ ร้อย วันถูกไหม?
อืม
อ่า
ซึ่ง ที่ ปู่อะ ก็คือจะมีลูก สาม คน คนโตนี่คือพ่อผม
อือฮึ
รองลงมาก็อาอีก สอง คน ใช่ไหม
อือฮึ
ซึ่ง คือบ้านผมอะเป็น เป็นฝั่งปู่จะเป็นจีน ก็แบบว่าตระกูลใหญ่ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะรวมญาติกันเยอะมาก ๆ เวลาทำบุญอะ
อือฮึ
ซึ่งทำบุญครั้งแรกอะ เราก็รู้อยู่แล้วว่าปู่ไม่ชอบให้ทำบุญ
อืม
เราก็จะไม่ค่อยได้สนใจอะไร แต่ก็ ก็คือไปร่วมงานปกติอะ เพราะมันคืองานปู่เราอะ
อืม
เออ มันก็เลย มันก็เกิดเรื่องขึ้นมา
อืม
คือ พ่อผมกับอา ลูกคนเล็ก คืออา อาคนสุดท้ายอะ
อืม
ทะเลาะกัน ทั้ง ๆ ที่เขาไม่ เขาไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยตั้งแต่แรกนะ
อือฮึ
คืออยู่ดี ๆ ก็ลูกของอาอะ ก็คือ คืออยู่ดี ๆ ก็ ดื้อ ดื้อมาก ๆ เลย แบบ Hyper อะ
อืม
แล้วแบบซนมาก ๆ อะ แล้วพ่อผมอะเป็นคนที่ไว้ผมยาว
อือฮึ
อา
แล้วเขารักผมมาก ๆ เออ
อะฮะ
เออ แล้วก็ ล หลานน้องมันก็แบบเอาเค้กมาป้ายผม อะไรเงี้ย
อืม
มันเป็นเรื่องเป็นราวจนอากับ อากับพ่อผมทะเลาะกัน นี่คือ
อืม
การทำบุญ ร้อย วันครั้งแรก
อืม
เป็นเรื่องใหญ่มาก ๆ เลย เพราะว่า ถึงขั้นชกต่อยกันอะ
อืม
ทั้ง ๆ ที่เรื่องแม่งไป ไม่เป็นเรื่องเลยเว้ย
อืม
เออ คือแล้วเราเราตอนแรก
คงหวงแหละมั้ง
เออ ตอนแรกก็คิดว่าก็คงไม่มีอะไรหรอก เพราะว่ามันก็คงโมโหอะ
อืม
มันก็คืออารมณ์อะ แต่พอทำบุญครั้งที่ สอง ให้ปู่เหมือนกัน เป็นอีกปีถัดมา หรือไม่แน่ใจว่ามันจะต้องเป็นปีถัดมาหรือปีไหนนะ แต่เป็นการทำบุญให้ปู่เหมือนกันเนี่ยแหละ แบบเดิม เป็นการรวมญาติเหมือนเดิมเพื่อให้ปู่
อืม อืม
รอบเนี้ย เหมือนพ่อผมไม่ได้มา
อืม
เพราะว่าพ่อผม เอ๊ย มาสิ แต่ว่าไม่ ไม่ได้อะไรมาก คราวเนี้ยกลายเป็นว่า อาคนที่ สอง กับคนที่ สาม อะ ทะเลาะกัน
อือฮึ
แล้วอาคนที่ สอง เป็นผู้หญิงด้วย
อืม
คืออย่างครั้งแรกอะเป็นพ่อผมกับอาคนสุดท้าย คือเป็นผู้ชายเหมือนกัน
อืม
ก็คือชกต่อยกัน
อืม
แต่คราวเนี้ยเป็นอาคนกลางกับอาคนเล็กอะ
อือฮึ
เป็นผู้ชายผู้หญิงที่ทะเลาะกันอะ แล้วก็คือลงไม้ลงมือเหมือนกัน
อืม อืม
แต่ไม่ ยังไม่ถึงขั้นลงไม้ลงมือ เพราะว่าทุกคนก็ห้ามได้ก่อน อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ก็คือกำลังจะบอกว่าแบบ
อืม
มันเป็นผลของอันนี้ด้วยใช่เปล่า?
แล้ว เออๆก็ อาจจะเป็น ผลของปู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะว่าพอครั้งที่ สาม อะ ย่าผมก็เลยตัดปัญหาโดยการที่ไม่เชิญญาติสักคน ไม่เอาลูกมาเลยสักคน
อืม
มีแค่ผม แล้วก็น่าจะอาคนกลางมั้งเป็นผู้หญิง ก็คือช่วยกันทำแค่นั้น
อืม
ไม่มี
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้ทำอีกเลย
อือ ก็มองได้
อ่า
สอง มุม คือ งานรวมญาติมันก็ต้องมีแบบกระทบกระทั่งกันบ้างอยู่แล้ว อันนี้ในมุมนี้
ผม
แต่ถ้าในมุมแบบเกี่ยวกับเรื่องของ เอ๊ะ มันเป็น จะเรียกว่าอะไรดี เหมือนเป็นคำสาปไหม?
จะเรียกว่าเป็นคำสาปหรือเปล่า?
ก็ไม่เชิงไม่เชิง
อือผล
มัน
ผลต่อคนในตระกูล
อ้าว
เออ
ถ้าอะไรนะถ้ารุ่นลูกทำมีปัญหาก็ให้รุ่นหลานทำดิมีปัญหาไหมล่ะ
มีปัญหาเพราะว่า ไอ้หลานคนเนี้ยแม่งเสือกไม่ ไปแบบทางปู่ไง ไม่เอาเหี้ยอะไรเกี่ยวกับวัดไง
อ๋อ เหมือนกัน
เอ้า
เหมือนกันเนี่ย
ทำบุญมันทำบุญมันไม่จำเป็นต้องไปทำกับวัดอย่างเดียวก็ได้นะ
ใช่ก็เลยก็เลยเออ
ทำบุญนี่มีตั้งหลายวิธี
ใช่ ๆ ผมก็เลยคิดอย่างงั้น ก็คือเวลา ทำดี ๆ อะไรอย่างเงี้ย แบบสมมุติ บ ประจวบเหมาะกับมีงานไปทำอะไรที่มันดี ๆ เกี่ยวกับสังคม เงี้ย
อืม
ถ้าเป็นไปได้ไม่ลืมก็จะนึกถึงปู่
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แทน
อืม
อืม
นั่นน่ะปู่ปู่ก็ได้บุญแล้วนะ
เออ ก็เลย
อืม
ก็เลยไม่เคยทิด คิดว่าจะต้องไปทำบุญที่วัดเลย เพราะว่าคำที่ปู่บอกอะ แม่ง เราจำได้
อืม
เสือกจำได้แม่นที่สุดกว่าคำสอนด้วยซ้ำอะ
อืม เข้าใจ
<chuckles> เออ เออ เป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกัน ที่เจอ ที่เจอกับตัวเองแล้วแม่งเสือก เสือกซ้ำปีไง คือมันไม่ได้เกิดครั้งเดียวแล้วหาย
อืม
ก็ยังหาคำตอบไม่ได้เหมือนกัน
เอาเออผมเลยบอกว่าเนี่ยเอางั้นเราก็เปลี่ยนวิธีดิถ้าแมนก็ให้รุ่นหลานทำถ้ารุ่นหลานไม่ทำวัดเราก็ไปทำข้างนอกก็ได้เพราะคนสมัยนี้เขาก็
อืม
ไม่ค่อยอินกับวัดเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะก็อย่างที่เห็นเห็นข่าวกันเยอะใช่ไหมล่ะ
อือฮึ
อ่าเวลาเราทำบุญแบบที่อาจารย์นิวบอกไปทำกุศลอะไรทำงานกุศลข้างนอกใช่ไหมเราก็ตั้งใจ
อืม
คิดว่าแบบเนี่ยบุญที่เราทำวันเนี้ยก็ขออุทิศให้ปู่นะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะท่านก็ได้แล้วแค่นั้นนะ
อือฮึ อืม
จะมากจะน้อยก็บุญเหมือนกันแต่ว่าบุญเนี่ยเดี๋ยวจะพูดบุญเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะยาวเอาไว้ อี พี หน้า
มี topic เรื่องบุญ เดี๋ยวไว้ว่า
เออ เออ ๆ ก็คือ
มี
ก็นั่นแหละ ก็พอมัน พอมันยกตัวอย่างนี้ขึ้นมาก็เลย อยากจะบอกเด็กรุ่นใหม่ว่า เออ มันก็ไม่จำเป็นต้องทำบุญที่วัดหรอก
อืม
เออแต่ถ้ามีความเชื่อเรื่องวัดก็ทำไป
แต่
ไม่มันไม่ได้เรื่องผิด
อ่า
แต่ถ้าคิดว่าการ
ใช่
ถ้าคิดเหมือนกันว่าการทำบุญที่วัดมันไม่ได้อะไร
อืม
ก็มันมีอีกหลายที่ที่เหมาะกับการทำบุญ
บางคนก็แล้วแต่ความความสะดวกด้วย
โรงพยาบาล
แบบบางคนบ้านไม่ได้อยู่แถววัด
ใช่
อะไรเงี้ย
เออ โรงพยาบาลนี่ก็คือเหมาะกับการทำบุญมาก ๆ เลยนะเว้ย
ใช่ ช่วยคนเจ็บ
เพราะมันคือ คือการต่อชีวิตคนเลย ที่มันไม่ใช่แบบว่า
อืม
มา มาต่อตอนเขาตายแล้วอะ <chuckles>
ใช่
เออ
อ่า
เออ แต่ก็ ก็ลอง ก็ลองเอาไปปรับใช้ในการทำบุญ เพราะว่ายุคนี้ก็คงพูดเรื่องบุ
อืม
บุญบาป ก็คงไม่มีใครเชื่อแล้ว